ญาตของพวกเรา ที่นี่พวกเราฝากไว้หลายเรื่องค่ะ ประเด็นสำคัญในวันนี้ร่างพรบแร่ฉบับใหม่ เดิมทีพรบแร่พ.ศ. 2510 ที่ถูกเสนอ โดยกระทรวงอุตสาหกรรมเข้าสู่สนช.พรบแร่ฉบับใหม่ หลายนิยามของคำว่าสัมปทานที่ผ่านมาประเทศไทย ได้ค่าภาคหลวงแร่ เป็นสิ่งที่ดูสวยงามค่ะ แต่มันจำนวนมหาศาล31จังหวัด ตั้งแต่พ.ศ. 2500 ในเมื่อพรบแร่บอกว่ามาตรา 6 จัตวาที่ใดพบแร่ที่นั่นรักป่าต้นน้ำ แต่ในข้อเท็จจริง เอาสินแร่ไปได้อย่างสมบูรณ์ เป็นผลประโยชน์ของแร่ไม่ได้ชดเชยเยียวยา มีการ พยายามร้องเรียนต่อหน่วยงานภาครัฐมากว่า 10 ปีศาลดีเอสไอตั้งเป็นคดีพิเศษ ก็ยังไม่คืบหน้า เพราะทางดีเอสไอก็ต้องรอผลการชี้ว่าเกิดจากเหมือง
เรื่องของพบไซยาไนด์อะไรต่างๆ จะมีนี่หมดเลยหรือว่าการลุกเข้าไปในป่าโดยที่มีการเจาะสำรวจผิดปกติจะมี
ใส่เขาด้วยนะคะ
ขอบคุณเดี๋ยว